2
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ สวนพ่อบ้านเบิร์ดเบิร์ดจะพามาดูต้นหูช้างด่างเหลืองนะครับ วันนี้เราก็มีมาหลายต้นเลยนะครับ มีทั้งต้นใหญ่แล้วก็ต้นกลางแล้วก็มีไซส์เล็กนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเรื่องวิธีการเลือกดูของสายพันธุ์นี้ด้วยนะครับ แล้วก็วิธีการเลี้ยงดูแล้วก็เครื่องปลูกด้วยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาชม เอาต้นใหญ่ก่อนก็ได้ครับ เข้ามาดูใกล้ๆได้เลยครับ ต้นใหญ่นะครับ ตอนนี้ ลักษณะใบเนี่ยโดยรวมแล้วเขาจะเป็นสไตล์แบบวากิว แล้วก็มี เรียกว่าก็ครบเครื่องนะ ถ้าดูโดยรวมนะครับ ก็คือจะมีด่างในเนื้อ แล้วก็มี ด่างสลับอยู่ที่ใบเนี่ย ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ครบเครื่อง สไตล์ประมาณนี้นะครับ ก็จะเลี้ยงดูค่อนข้างง่าย ก็คือไม้จะเลี้ยงดูค่อนข้างง่าย ก็คือ จะมีเขียวค่อนข้างเยอะ แล้วก็ดูแลง่ายครับ ถ้าเลือกเล่นนะครับ ตอนนี้มันคือตอนโต เดี๋ยวเราลองมาดูใบล่างๆ ที่เริ่มเล่นครับ ตอนที่เราเริ่มซื้อมา ก็ถือว่าไม้ต้นนี้ก็ถือว่าเปิดและพัฒนาไปในทางที่ดีนะ ดูตอนแรกก็ยังถือว่า
อืม
เนื้อก็ยังสลับลาย แต่ใบแรกๆเนี่ยถือว่าเขาก็ยังบอกเลยว่า ไม้ต้นนี้เชื้อดีก็คือมีเลือดแบบ
วากิว
ลายสลับวากิวมาแล้วเนี่ยครับ ส่วนไม้ต้นนี้ก็ อายุก็น่าจะอยู่ประมาณ 6 เดือนนะครับ
6 เดือนต้นนี้6 เดือนนะ
โตค่อนข้างเร็วนะต้นนี้ ไม่รู้ได้ไข่เบอร์ไหนไป อันนี้เป็นไม้แยกต้นนี้ก็ถือว่าแยกหน่อในบ้านเราเองที่บ้านที่สวนของเราครับ ส่วน มาดูต้นนี้ครับ
ต้นนี้เป็นสไตล์แบบด่างจัด
ต้นนี้ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ถ้า ก็เรียกว่าเป็นไม้ในฝันของทุกๆคนเนาะ ด่างแบบจัดๆเหลืองๆเปิดดีๆแบบนี้ครับ ต้นนี้ถือว่าเป็นไม้ในฝันเลยนะ เพราะว่าแต่ก็ อาจจะโตช้าหน่อย เพราะว่าเป็นไม้ที่เปิดค่อนข้างสวยนะครับ ต้นนี้จะโตช้ากว่าแต่ เรื่องด่างจะสวยกว่านะครับ
โตช้ามากนะต้นนี้ เทียบอายุก็พอๆกัน
ครับ
นะครับ แต่ความด่างเนี่ยมันจัดจริงๆดูลายดูลวดลาย
ถ้าคนที่เล่นหูช้างบอนหูช้างด่างเหลืองเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย จะ ประสบปัญหาเรื่องของการดูแลน้องเป็นส่วนใหญ่นะ เพราะว่าน้อง ถ้าคนที่แบบดูแลที่แบบไม่ดีเนี่ย น้องจะเน่าง่ายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องของเครื่องปลูกแล้วก็มีเรื่องการดูแลนะ ตอนนี้เราก็มีไซส์แบบ ที่แบบพัฒนาขึ้นรอการพัฒนาเป็นไซส์ใหญ่นะ เนี่ยครับ ลักษณะด่างแบบเนี้ยคือ น้องมีโอกาสที่แบบเปิดด่างจัดๆสวยๆได้นะ เนี่ยครับ ตอนนี้อยู่ในไซส์กระถาง6นิ้วนะครับ
มีลูกแล้วอะนะ
เห็นไหม ไซส์นี้ก็ ต้นนี้ก็ถือว่าเป็นแม่พันธุ์ที่ดีนะเพราะว่ามีให้ลูกค่อนข้างเร็ว ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจนี่ลองคุยกันได้นะ แต่ราคาก็ขึ้นอยู่กับหน้าไม้ด้วย แต่ตอนที่เริ่มเล่นและเก็บเข้ามานี่ถือว่า แรงแรงมากครับ ด่างถือว่าครบเหมือนกันก็เป็นด่างลายวากิวเหมือนกันครับ แต่ถ้าไซส์เล็กๆเนี่ยถ้าจะให้เปิดเร็วๆเนี่ย
ไม่ดีนะ
จะเป็นไม้ที่โตช้าเลยและก็จะเน่าง่าย
ประมาณนี้กำลังดีนะครับ กำลังดี
ก็คือด่างตอนนี้คือกำลังดีก็เดี๋ยวยังไงเขาก็พัฒนา แล้วก็มาดูไซส์กระถาง8นิ้วต้นนี้ ก็ยังลายก็ยังเป็นสไตล์ วากิวอยู่นะครับ มีด่างอยู่แต่ก็ถือว่าไม้ตัวนี้ก็ยังเป็นไม้ที่ลักษณะแบบนี้จะเลี้ยงง่าย และใบจะไม่ค่อยเสียนะครับ เพราะไม้อ่ะอันนี้ก็ยังถือว่าเป็นไม้ยังไซส์ค่อนข้างเล็กนะครับเพราะว่า ยังอีกนานการเลือกเก็บไม้ตัวบอนหูช้างด่างเหลืองนะครับ ถ้าเราไปเก็บไซส์เล็กมากเนี่ยโอกาสยุบอ่ะค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าเก็บก็คือเก็บไม้ที่แบบ ตั้งต้นได้หน่อยนะครับ ต้นนี้อยู่ขนาดประมาณ เกิน1ฟุตนะครับประมาณ1ฟุต อยู่ในกระถางไซส์8นิ้ว ถ้าสนใจยังไงก็สอบถามกันได้ เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องเครื่องปลูกกันครับ เครื่องปลูกต้องเป็นยังไงครับ
เครื่องปลูกที่ใช้ปลูกช้างเนี่ยคือช้างมันเป็น ต้นที่แบบชอบ แห้งๆหน่อยนะจริงๆแล้วอะ มันไม่ค่อยจะชอบน้ำก็เลยเครื่องปลูกที่ดีเนี่ยต้อง มีหินผสมอยู่ ค่อนข้างเยอะ
อ๋อก็คือต้องใช้หินภูเขาไฟเป็นส่วนผสม
ถ้าเป็นแบบเมื่อก่อนเขาจะใช้พวกกาบมะพร้าวสับเยอะอันนั้นจะเจอปัญหาเน่าง่ายนะดูเนี่ย
เนี่ยเห็นไหมฮะรากก็เดิน
อันนี้ อันนี้คือระดับแช่น้ำเลยนะเขาบอกช้างเน่าง่ายแต่ถ้าแช่น้ำเนี่ยมีกระถางรองแต่ว่า เราพยายามจัดชั้นวัสดุเนี่ยให้มันเป็นหินเยอะๆ ก็ลงไปกินน้ำได้ไม่เน่า
อันนี้ก็จริงๆก็ การเลี้ยงดูอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับนิสัยของแต่ละคนด้วยนะครับ อันนี้ที่บ้านก็ที่สวนตอนของที่กรุงเทพเนี้ย ไม่ได้รดน้ำ ประจำก็เลยต้องมีจานรองบวกกับหินเพื่อไม่ให้
ไม่ให้ขาดน้ำนะ
ได้รับน้ำมากเกินไป
อืม
ต้นนี้นะครับก็คือตั้งระบบ แต่ถ้าสมมุติตอนเราอยู่บ้านเราก็รดแบบให้มีน้ำหน่อย อย่างต้นนี้ก็เป็นสไตล์มีหินเยอะเหมือนกัน ก็ถือว่า พวก หูช้างด่างเหลืองก็ชอบหินภูเขาไฟ มี spectrum moss มี peat moss มีอะไรอย่างเงี้ยครับ ผสมมีเพอร์ไลท์ผสมก็ถือว่า
ชอบโปร่งๆนะ
โปร่งๆหน่อย
อืม
ส่วนใหญ่บางทีพี่ๆส่วนใหญ่ถามมาว่า ใช้จานรองได้ไหมใช้ได้นะครับจานรองแต่ขึ้นอยู่กับลักษณะของแต่ละคนนะ จานรองไม่ควรมีน้ำแบบน้ำเยอะ แค่มีความชื้นในจานรองบวกกับที่มันมีหินมีเพอร์ไลท์อยู่ในนี้ ก็พอครับ ระบบรากเขาก็จะเดินลงมาแบบนี้ แบบสวนใหญ่ๆเขาก็จะใช้ประมาณนี้นะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับการรดน้ำอยู่ดีถ้าเรารดน้ำจนเป็นแบบว่าเป็นอ่างปลาอะไรแบบเนี้ย เขาก็จะอยู่ไม่ได้นะครับ ประมาณอย่างนี้ โอเค อย่างต้นนี้เป็นส่วนผสมหลากหลายนะถามว่าเครื่องปลูกจริงๆแล้วว่าไม่ได้อิงกับ การเลี้ยงดูน้องจนเกินไปคือ
จริงก็หินเป็นหลักอะนะ
หินเป็นหลักครับโป่งๆเป็นหลัก
แล้วก็มีดิน มีเพอร์ไลท์ peat moss ก็หลายส่วนนะ
ใช่ครับก็คือจริงๆเลี้ยงง่าย
ใบก้ามปู
แต่ก็ขึ้นอยู่กับนิสัยในการรดน้ำเพราะคนส่วนใหญ่ชอบถามมาแล้วก็ประสบปัญหาเกี่ยวกับการรดน้ำมากกว่า เพราะที่นี่ใช้เป็นระบบสปริงเกอร์เหมือนกัน รดน้ำนะครับ เป็นสปริงเกอร์แต่ก็ น้องก็รดทุกวันน้องก็ยังโตและแข็งแรงอยู่ดี พี่ๆท่านไหนสนใจหรือมีคำถามอะไรเข้ามาสอบถามได้นะครับวิธีการเลี้ยงดูหูช้างด่างเหลืองนะ ส่วนเรื่องไข่เนี่ย ที่สวนส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้แคะเนาะ
ไม่เคยรื้อเลยเนาะ
ไม่เคยรื้อเพราะว่าไม่ค่อยอยากไปยุ่งกับน้องเขาเนาะ
เออ
ต้นนี้ก็ใช้ถาดรองเหมือนกัน ถาดรองด้านล่างเป็นหินภูเขาไฟเหมือนกัน โอเคครับวันนี้สวนพ่อบ้านเบิร์ดเบิร์ดก็ ฝาก หูช้างด่างเหลืองเนาะ เอาไว้ถ้ามีพี่ๆท่านไหนสอบถามเข้ามาได้นะ ว่าชอบแบบไหนมีเป็นแบบไหนเจอปัญหาแบบไหนยินดีสอบถามและให้คำตอบนะครับ ผมจะถ้าผมเจอก็จะรีบตอบโดยทันทีครับ วันนี้สวนพ่อบ้านเบิร์ดเบิร์ดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ